สวัสดีค่ะ โทรจากบริษัท DHL ค่ะ ตอนนี้คุณมีพัสดุยังไม่ได้จัดส่ง และได้มีการตีกลับ หากมีข้อสงสัยประการใด ฟังซ้ำกด1ติดต่อเจ้าหน้าที่กด0
สวัสดีครับ DHL ครับยินดีให้บริการครับติดต่อสอบถามเรื่องอะไรครับ
มันมีเบอร์โทรมาแล้วก็บอกว่ายังมีพัสดุค้างส่งอะไรสักอย่างนี่แหละครับ แล้วก็ให้กดศูนย์
ทางเราได้รับโทรผ่านเข้ามานะครับ หมายเลขพัสดุอะไรครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับรบกวนคุณผู้มีชื่อนามสกุลนะครับทางเราได้ตรวจสอบแล้วนะครับ
ครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล คุณพี่ต้องแจ้งชื่อนามสกุลให้กับทางเรานะครับทางเราได้ตรวจสอบให้นะครับ
ชื่อทนงทวยครับ
ครับ
คงควร
ทนงควยนี่เป็นชื่อดังเลยนะครับ
ทนงทวยครับผม ใช่ครับ
ครับ
ทนงทวย
เพราะทำไมคุณมีชื่อแบบเขาได้
<laughs> แล้วไอ้พี่เนี่ยยังจะทำวิธีเดิมๆอีกเหรอครับพี่
เพราะผมไม่ได้ทำผมไม่กลัวอยู่แล้ว
คนเขารู้ คนเขารู้กันทั้งประเทศแล้วยังจะ <laughs> ต่อได้เนาะพี่เนาะ
ผมไม่ได้ทำผมไม่กลัวอยู่แล้วพี่
<laughs> แล้วมันมีการโทรมาบอกแบบนี้ด้วยเหรอ
บอกว่า
อันนี้คือไม่ได้เป็นมิจฉาชีพเหรอ ยอมรับว่าไม่ได้เป็นมิจฉาชีพเหรอ
ไม่ใช่เป็นอยู่แล้วครับ
อ๋อเป็นอยู่แล้ว
ไม่ใช่เป็นครับ
ไม่ใช่เป็น
ถ้าผมเป็นเนี่ยผมคงรวยไปนานแล้ว
เอาแล้วทำไมไม่โทรมาแบบตรงๆเลยทำไมต้องให้มีเบอร์คอลเซ็นเตอร์โทรมากดศูนย์กดหนึ่งก่อนนะครับ
ผมจะได้ลงติ๊ก
งง เอ้ย มันก็ยังไปต่อได้เนาะบักพางเอ้ย หาใหม่ๆเถอะวิธีน่ะเขารู้กันทั้งประเทศแล้ว ฝากบอกหัวหน้ามึงด้วย <laughs> ถ้านงทวยรู้ทั่วประเทศมันว่า <laughs> มันก็รู้ได้ไงวะ